I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Krixi กันนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวล้วงเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉีแรดหรือว่าปลาหมึกหรือว่าบัตเตอร์ไฟนะครับ แล้ว Krixi เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้รับมือกับพวกตัวล้วงได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาล้วงแล้วก็ผิดจังหวะเนี่ยโดน Krixi stun ด้วย skill 2และ combo ทีเดียวตายได้เลยนะครับผม แล้ว skill 2ของเราเนี่ยเอาไว้แบบเอาไว้ซ้อนเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนโดนล้วงอะไรเงี้ยเรารอ stun ช่วยเพื่อนก็ได้นะครับผม หรือว่าจะ stun ดักได้หมดเลยนะครับ ก็ดูที่จังหวะเกมเอานะครับผม แล้วก็คู่กลางเราเนี่ยเป็นคู่แบบตั้งรับนะครับผมแบบรับโถมอ่ะหรือไม่ก็เล่นดักได้นะครับ คู่กลางเขาเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์บุกนะครับผมซึ่งเราก็ต้องรับการบุกให้ได้นะ skill ลัดครับผมตรงนี้ได้ปูมาครับถือว่าชัยชนะของ mage ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม อันนี้คือชัยชนะเลนกลางครับซิปต้องถอยนะครับผม ซิปนายต้องถอยนะ โอเคไม่ถอย ก็ตามนั้นครับผมถ้าเกิดไม่ถอยนะ <laughs> คือซิปอ่ะมันจะไปตีสู้ปลาหมึกหรือว่าตีสู้มวยได้ยังไงนะทุกคน มวยมันต่อย3ทีมันใช้ passive อ่ะมันเป็น damage เวทอ่ะแล้วก็ skill 1 skill 2ของมวยเนี่ยคือมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับซิปมันไม่มีทางที่จะทน damage ไหวอยู่แล้ว แล้วก็ซิปจะเอา skill อะไรไปสู้นะ ถ้าเกิดเป็นเทนหรือว่าเป็นโอมาหรือว่าเป็นต้นไม้เนี่ยผมว่ามันยังพอมีภาพอะนะแต่มันเป็นซิปอะซิปที่มันเป็นตัวรับอะนะไม่ใช่ตัวบุก stun แล้วครับซิปอม แล้วซิปไม่อมโอเคพอผม flick ปุ๊บซิปอมปั๊บแล้วผมก็ต้องตายครับผม <laughs> คือช็อตเนี่ยถ้าซิปเขาอมผมตั้งแต่ตอนแรกอะบัตเตอร์ไฟเนี่ยจะลง damage ไปที่ซิปถูกปะแล้วผมก็ค่อยออกมาแล้วก็ flick ก็ได้แต่เมื่อกี้เนี่ยที่ผมไม่รีบ flick เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์นั้นทุกคนพอผม flick ซิปตัดสินใจอมผมต้องกลับเข้าไปหาเขาใหม่แล้วผมก็ตายตรงนั้นแหละ เอาผมไปฆ่าชัดๆไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเชื่อใจ roam คนนี้ไม่ค่อยได้แล้วดูจาก จังหวะการเล่นเขาสองจังหวะนะครับผมมันทำให้ผมแบบ เชื่อใจไม่ได้นะครับตอนนี้เราอาจจะต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับผม เรา คาดหวังกับซิปไม่ได้อันนี้คือถ้าเกิดเราแบบ ถ้าเราคิดไม่เหมือนกันนะเนาะเราไปเจอคนที่คิดไม่เหมือนกันเนี่ยผมว่าก็จะเล่นด้วยกันยาก นะครับเกมนี้ผมก็ ไม่ได้กดประกาศซิปด้วยนะ <laughs> แล้วลิงเหมือนมีปากเสียงมาแล้วนะครับผม แล้วบูเขาโดนเวทด้วยอันนี้ลำบากนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ย เราคุมแม่น้ำไม่ได้ด้วยครับ แล้วก็กันเวทไม่ได้ด้วย ตัวเราเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่กันโหดนะแต่ว่าซิปเขาจะไปเล่นสไตล์บุกนะซึ่งมันก็จะยากหน่อย นะครับ <laughs> เอาซิปไปเล่นบุก ตรงนี้ที่ผมจะไม่เดินไปไหนเนี่ยทุกคนเห็นปะแบบมืดครับมวยอ่ะโผล่บนล่าสุด ข้างล่างเนี่ยคือถ้าเกิดเราไปโผล่ล่างเนี่ยมันจะใช้จำนวนคนในการเล่นข้างล่างเยอะเกินไปเราไม่ต้องไปข้างล่างเนี่ยทีมก็ได้ค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่กลางแล้วก็รอเคลียร์แล้วก็ดูสถานการณ์แล้วก็ค่อยเดินนะครับ เราจะไม่เดินเยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเดินเยอะเนี่ย เดินแล้วไม่มีประโยชน์เนี่ยจนด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเดินแล้วตายเนี่ยอันนี้ก็จะจนเพิ่มอีก มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นยากครับ อันนี้เราเดินกลับเลนได้เลยนะครับผม เดินไปคือไม่ต้องไปรอเล่นข้างล่างอ่ะ ประมาณนั้นนะ ผมว่าเราเดินทีเนี่ยมันต้องได้สกอร์ได้ kill หรือว่าได้ assist นะครับถ้าเดินเพื่อจะไปฟาร์มเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มวยนะ รอ stun ครับผมตรงนี้เรางัด stun คือเราจ่ายด้วย ulti เรียบร้อยครับผม ก็เป็นการ stun ดักหน้านะครับผม เราเห็นอยู่แล้วนะว่ามวยต่อยโดนอ่ะเขาจะต้องเข้ามาชาร์จเรานะครับเราก็รอ stun จังหวะนั้นนะครับผม เฮ้ย เจอกูว่าสั้น อันนี้คือยังไง อันนี้คือข่มขวัญด้วยคำพูดเหรอ ผมต้องกลัวไหมเนี่ยหรือว่า ยังไงดีเจอที่ไหนล่ะ หรือว่าเขาจะให้ผมไปเจอไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ <laughs> คืออะไรอ่ะพิมพ์แบบนี้คืออะไร อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเล่นด้วยอารมณ์แล้วทุกคนเราดูพฤติกรรมไม่ยาก เขาจะพยายามดักฆ่าเรานะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะหมายหัวเราแล้ว หมายหัวเราไว้แล้วแหละ ก็โดน target lock on นะครับ ตามจี้เรามาไม่เป็นไร แพ้ไปครับตอนนี้ลิงบอก โอเค ใจสู้หน่อยดิวะเพื่อน ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่นนะ เฮ้ย stun สอง จ่ายด้วย ulti แล้วบัตไหลเข้ามาหาผมต่อ ไม่รอดครับบัตเตอร์ไฟ ไอหมอนี่อุราอุตังวิ่งเข้ามาผม flick ก่อนเลย แล้ว stun เว้ย สวยเพื่อน ดีนะมีแข็งครับแล้วซิปมาเติม ช็อตนี้ถือว่าให้อภัยที่ทำให้ผมตายนะครับ ช็อตนี้เขาวิ่งมาช่วยผม ตรงนี้เราเห็นไอริรับเลนกลางเราวิ่งขึ้นไปรับเลนบนทันทีแต่คิดว่าไม่น่าจะรับได้นะ เอ้ยแต่เขาทิ้งว่ะ ถ้าเกิดเขาตีต่อเนี่ยป้อมอาจจะแตก แล้วเขาอาจจะฆ่าผมได้ด้วย ก็ผมไม่มีอะไรเลยนะเดินมาตัวเปล่าๆเลย โอเคไอริตายครับ จริงๆเนี่ยไอริมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเดินไปรับเลนกลางเลยทุกคนว่าปะเพราะว่าผมเนี่ยวิ่งไปทัน แต่ว่าพอเขาไปรับเลนกลางมันทำให้เขาเนี่ยต้องไปเล่นกลางเลนซึ่งไอริเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะแบบปะทะกับคนขนาดนั้นอ่ะการที่ไปเล่นเลนกลางการเลนอ่ะคือ มันมีโอกาสที่จะได้ปะทะสูงอะเนาะ ผมไม่ค่อยเข้าใจ move นี้ของไอริเท่าไหร่นะทำไมถึงเดินไปกลาง เพราะว่าเดินไปก็ไม่ได้เคลียร์ creep ไวอ่ะ ที่ถ้าเกิดฉี่ตีป้อมบนต่อเนี่ยป้อมบนแตกนะ แต่ฉี่เขาคิดว่าไอริจะมามั้งเขาก็เลยถอย มีการกดยอมแพ้กันเกิดขึ้นแล้วครับผมสำหรับทีมนี้ โอเค ทีมเรานี่ใจไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ จริงๆมันก็ต้องค่อยๆเล่นนะตัวเราเป็นตัว late ทุกคนเห็นปะลิงตัว late ไอริตัว late ทุกคนคือถ้าเขาจะเล่นใจร้อนก็คือระเบิดครับ เล่นตัว late ก็ต้องใจเย็นเพื่อนต้นเกมมันก็ต้องโดนกันหน่อยฮะ ฝั่งนู้นเป็นมวยเป็น น่าจะไม่รอดนะผมว่า ฝั่งนู้นเป็นมวยเป็นบัตเตอร์ไฟอ่ะตัวโถมอ่ะ ถ้านายไม่ฟาร์ม stun ไปครับตรงนี้ เดินไถไปด้วย ulti ครับคุณจะได้เป็นบัตเตอร์ไฟมาแล้วได้มาเป็นปลาหมึกต่อครับสวยเลยช็อตนี้ ที่แนะ แล้วแวนเก็บ triple kill ต้องพยายามเล่นกับแวนครับเพราะว่าตอนนี้แวนเล่นได้ แวนเล่นได้คนเดียวเลยทีมเราอะ เพราะฉะนั้นเราจะกรุ๊ปกับแวนแล้วก็เล่นกับแวนครับ วิซิฟ stun ได้นะ เอ้ยแวนโดนผลัก ผมมา จ่าย skill หนึ่งเข้าไปครับผมถึง รอซ้อนแวนนะเรารอซ้อนแวนเก็บ stun ไว้ดีๆครับ แวนโดนเรา stun แวนโดนเรา stun ครับผม เช็คพุ่มให้แวนก่อนเลยอันดับแรกครับ เรียกว่าอำนวยความสะดวกแบบ ระดับ5ดาว รอ stun ครับผมเรียบร้อยครับบัตเตอร์ไฟตายไหมตายฮะ เห็นปะตัวเราเนี่ยคือรับตัวโถมดีมาก ไม่รับตัวล้วงทุกคน รอ stun ดีๆครับได้สกอร์แน่นอน แล้วบูนี่ผมขอเลยแล้วกันนะ ไม่รู้อะไม่รู้ไม่ได้ขอใครอย่างนั้นน่ะ จะเอาเลยแหละขโมยเนี่ยไม่เรียกขอหรอกไม่ใช่บูเราด้วย ที่ผมพูดอะไรของผมเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะทุกคนผมก็เริ่มง่วงแล้ว <laughs> เช็คก่อนครับตอนนี้เพราะว่า มวยเนี่ยมันหายตัวนะครับ ผมเช็คทุกพุ่มเลยเพราะว่ามันหายมวยเนี่ยที่ไม่ออกมาฟาร์มเลนเนี่ยแปลว่าอะไรมันดักฆ่าทุกคนอ่ะมันดูไม่ยากนะเรียบร้อยครับ หนึ่งศพไปแล้ว พี่มวยก็น่าจะวิ่งลอยหน้าลอยตาออกไปได้ครับ พุ่มนี้หรือเปล่าไม่รู้เช็คไปก่อน stun โดนฉี่ครับหนึ่ง combo โอ้ สิบ เลยเพื่อน โอเค stun ตายหนึ่ง หมดแล้วนะผมขอเติมเลือดก่อนแล้วกันนะ เพื่อน โอเค รอดไหม รอด มวยตัวนี้ แฟนมาแล้วครับ ลิงเข้าไปทุบหนึ่งที แฟนตามครับเหมือนเดิมครับผมรอสอนแวนดีๆครับแล้วแวนสวน ถ้าเกิดเราเก็บสตันไว้ดีๆเนี่ยตัวล้วงเนี่ยเข้ามาล้วงมั่วๆนี่คือตายนะครับผม Krixi ครับอันตรายอยู่แล้วครับผมลูก GM คนนี้ เก่งจัดเลย mage น่าจะเป็นผมแรดนะครับผมไม่น่าใช่ผมแหละ หรือไม่ก็ประชดนะครับสองอย่าง ไม่ประชดผมก็ประชดเมดฝั่งตรงข้ามนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบน แมนโดนเดือดอยู่ว่ะทุกคนต้องรีบไปช่วย กดแข็งครับผมเรียบร้อย คือถ้าเขาต่อยโดนอ่ะมันจะเป็นสูตรของแรดอยู่แล้ว combo มันอ่ะ มันจะต้องเข้ามา ไม่ ulti ก็สองเข้ามาแต่เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ไกลใช่ไหม มันก็ต้องจะ ulti เข้ามาครับเราก็กด ulti แล้วก็กดแข็งหลบนะครับผม ถ้าเกิดเรารู้ combo ของฮีโร่เนี่ยเราก็จะอ่านการเล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเกิดผมไม่มีแข็งยังไงผมก็ตายนะครับ ระยะนั้นน่ะ แต่คือผมมีแข็งไงผมก็เลยรอด ไล่พุ่มก่อนเลยครับผม เล่น mage เนี่ยพยายามเป็นคนขี้สงสัยเอาไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะโดนดักพุ่มง่ายๆ ตัวเราเนี่ยมันมี skill เช็คพุ่มเนาะ skill มันไกลอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามเช็คทุกพุ่มที่เดิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สตันครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นมวย เอ้ยเฉ เดินไถขึ้นไปเลยครับผมตรงนี้ พลิกตามครับ สตัน เอามันให้ตายเพื่อนสวย แอบใครว่าอ้าวนั่นแน่ๆเริ่มไปแซวเริ่มไปอะไรไป เริ่มอารมณ์ดีขึ้นตอนแรกยังหัวร้อนอยู่เลย ลิงนี่ อาการไหนวะเนี่ย เปิดโปรละ ไอริก็มาเพลงแบบมาแนวแบบ พื้นเพลงอ่ะ เหมือนเดิมครับผมรอ stun บัตเตอร์ไฟครับ หรือว่ารอ stun ตัวที่จะเข้ามาล้วงแวน นี่เนี่ย stun รอ ไงถ้าเกิดไม่มี stun ก็ถอยออกมาก่อนนะ เมื่อกี้นี้ที่ผม stun เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่เขาจะสามารถ skill หนึ่งหรือว่า ulti เข้ามาได้ครับผมก็เลยจะ stun รอเลย ถ้าเกิดเข้ามาก็โดน นี่นะ stun ไป จ่ายด้วยหนึ่งอู้เจ็บอยู่นะ เลือดหายไปข้อหนึ่ง ยืนดูครับยืนดู เอ้ย stun แล้วหนึ่งเห็นไหมลิงเอาหน่อยเพื่อน โอ้ลิงตายแต่ไม่เป็นไร แวนผมยังฟรีอยู่ดิ แวนยิงไปลูก บัตเตอร์ไฟเข้ามานะครับคนดี เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอาวะ วัดคิว จบเกมเลยไหม จบเลยดีกว่า จอกมวยบทไรต้นเกมเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยชนะปุ๊บ skill ปากมาเต็มเลยวะ สุดยอดจริงๆเด็กแรง <laughs> แบบนี้ผมก็เห็นเยอะนะไอ้แบบ อาจจะแพ้ก็ด่าเพื่อนชนะก็ด่าฝั่งตรงข้าม <laughs> สนุกเขาละ เกมนี้เราก็ได้เป็นอันดับ3นะครับเก็บเหรียญเงินเมดมาได้ อันดับ1ก็ไม่ยากครับก็น่าจะเป็นแวนนะครับผมเพราะว่าแวนเอาเยอะจัดเกมนี้ อันดับ2ก็คงจะเป็นซิปครับซิปหลังๆเล่นดีครับผม คอย save แวนครับมาดู damage แวน48ผม29ตัวในตัวที่พิมพ์เนี่ย damage น้อยกว่าโลมโอเคก็ให้ภาพมันฟ้องนะครับผมให้ภาพมันได้เล่าเรื่องราวให้กับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปตัดสินใจเอาเองแล้วกัน นะครับว่า skill ปากมีแต่ว่า skill play มีหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ <laughs> ขำๆนะครับผมลิงมาดูคลิปก็อย่าเครียดนะครับหยอกเล่นเนาะ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Krixi เวลาที่เราจะต้องรับมือกับตัวล้วงเยอะๆนะครับ Krixi เป็น mage ที่รับมือกับตัวล้วงได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวล้วงเนี่ยล้วงผิดพลาดยังไงเนี่ยโดน Krixi ลงโทษได้อย่างง่ายเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ